สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอบคุณการงานและการเงินกันค่ะ ขอบคุณการงานของฉันนะที่ทำให้ฉันมีผลกำไรมากมายมหาศาลทุกวัน ขอบคุณธุรกิจของฉันนะที่ดึงดูดการเงินให้กับฉันตลอดเวลาทุกวินาที ขอบคุณความสุขของฉันนะที่ดึงดูดแต่ผู้คนดีๆเข้ามาร่วมทำธุรกิจ ขอบคุณธุรกิจอาหารออนไลน์ของฉันนะ แบรนด์นาแซ่บอร่อยนัวที่เธอทำให้ฉันมีความสุขทั้งกายและใจ และส่งต่ออาชีพดีๆนี้ให้กับผู้คนอื่นๆอีกมากมาย ทำให้พวกเขามีเงินไปหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาและครอบครัวของเขาอย่างมีความสุข ขอบคุณความเจริญอุดมสมบูรณ์ของอาหารและของตัวฉันที่ส่งให้ผู้อื่นมีความสุขตลอดเวลา ขอบคุณเงินจำนวนมากมาย ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขตลอดเวลา ขอบคุณนะคะ